สวัสดีครับผมมื้อนี้ หาปลาเก่งก็ยังมาเฮ็ดกับข้าวเก่งอีกครับพี่อึ้งครับผม
เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับโม้อีกแล้วครับ ผมไม่ได้โม้
นี่ครับหาปลาด้วยใบไม้แล้วมาที่นี่มา ที่ต้มยำ ปลาตะเพียน
สูตรมั่วครับสูตรมั่วครับ
สูตรละโลครับ สูตรพี่เองนะครับ เครื่องต้มยำ
สูตร16 20 0นะครับ
ครับ อันนี้ฮะรอ เดี๋ยวสูตรมั่วๆแล้วครับสิแซ่บสิอร่อย เบิ่งครับเบิ่งน้ำ น้ำต้มยำเข้มข้นเลยครับสีแดงอ่องตองเลยสูตร โอ้นี่ใส่ที่หลังบ่ครับ พวกข่า ใบมะกรูด มะเขือเทศ ปรุงซิมซะก่อนบ่ครับจังเอาเนื้อปลาลง
ครับ ยังบ่เปื่อยครับ
แม่นครับ เพราะปลาพวกนี้มันเนื้อเปื่อยเนาะ
ปลาเนื้ออ่อน
มันจะเปื่อยเนื้ออ่อน
เปื่อยเร็วมากครับคนไม่ได้ครับ
ครับ
ถ้าคนแล้วก็จะเป็นคน
มันจะเป็นคนๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะ ตำส้มตำกินกับหมักสตอมาจาก ภูเก็ตครับผม ที่ส่งมาให้นะครับผมสตอเดี๋ยวผมเอามาให้ดู
ก็คงจะลืมไปแล้วล่ะไม่เป็นไรครับ
ลืมไหนครับ
หอมใหญ่ครับ
โอ้หอมใหญ่อ๋อยังขาดสูตรมั้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
หอมใหญ่
ปาดดิกมามาเลยว่าเที่ยงใส่เลย
นะครับ ครับว่าฝักละร้อยนะครับเนี่ย
ว่าปาด
ฝักละร้อยครับผม
เขาเอาหมากกระสีฟันเข้าไปว่าดีบ่
เอาไปขายปลูกขายนะเทีย <laughs> นี่ครับเป็นแรกที่เฮ็ดตอนใต้น้ำครับผมไก่ใต้น้ำ
ย่ำในที่กินให้ไปอยู่หยังโดนเด้อ
ก็ ไปมุดอยู่ <laughs> บ่าวทำการมันกำลังลกเดี๋ยวคั่วไปก่อนครับนะครับสตอขอบคุณมากๆครับผมจากที่ ของฝากมาจากภูเก็ตนะฮะ ส่งสตอมาให้กิน เพื่อนคือแบบให้เราซิมมาเคลียร์ได้เพื่อน
ว่าน้องรู้กันนะเฮีย ตั้งหันย้ำรถออกนี้แบบเด้อ
บ่ นี่ เดี๋ยวกินกับส้มตำครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์เองครับตำหุ่ง ครับ สูตรต้มปลา มีทอดไข่เจียวด้วยฮะ นี่ครับ
มีไข่เจียวด้วย
ทอดไข่ด้วย
มีนมสดไหมซื้อนมสดไหมของ
โอ้นมสดบ่ครับ
ใส่นมสดไปเลย ลองไหมจะลองไหม
เดี๋ยวเตียครับเดี๋ยวนมมันเดี๋ยวนมแต่ซอย
นมจืดไหม
มาขี้ไปซื้อนมนะ นมหยังครับ
นมจืด
นมจืดงัวแดงบ่ครับแม่นบ่
อิหยังก็ได้นมอิหยังก็ได้ ที่เป็นนมจืดอ่ะบอกว่านมจืดอ่ะ
นะ
เดี๋ยว
ใส่ได้ไหม
ต้มจืดบ่
ครับผมครับ
เอาจะกล้องออกจากไหน
กองเดียวก็พอแล้วกองน้อยๆ
กล้องเดียว ครับกำลังเอา
ขึ้นน้ำแล้วเห็นใส่แห้งหมดว่า
ผมไม่เป็นไรนะครับ
ครับผม
กินได้นะครับผมครับ ไม่ต้องใส่
บ่อันกินกับลาบก็ได้
กับลาบ
กับลาบกับนี่
ผักติ๋วไหมโอ้ซุปผักติ๋วเลย
แม่นครับ โอ้เอาใส่ลงก่อนครับนี่ครับปลาที่ ปลาตะเพียนตัวละโลกว่านะครับเนี่ย โลกว่าๆเลย ฝีมือพี่ อึ่งครับผมมาจาก ภูเวียงขอนแก่นครับ หาปลาเก่งแล้วยังมาเฮ็ดกับข้าวโชว์ฝีมือกับข้าวครับผมต้มปลาให้กินอีก
เยี่ยมปลมาจานได้แหละ
ครับ <laughs> บ่าวสงกรานต์มาขอคารวะว่าซั่น <laughs> ปลายังกินใบไม้นี่เพื่อน <laughs> งึด
เอ้าเพิ่นขี้กระเดียนจนมือโป้งเลยได้กิน
เออ เราจะได้กินเนาะ อันนี้เอาใบไม้ <laughs> ล่อเขามากิน
แรงผมมาคักได้ครับมัน
นี่ครับมัจฉาอ่อนแรง <laughs> น้ำปลาร้าครับผม ขอบคุณนะครับเดี๋ยวจะตำบักหุ่งใส่น้ำปลาแดกนี่ครับ
ที่เมืองบอกพี่ฮาน
เดี๋ยวจะ ขวดน่ารักแต่เพื่อน
น่ารักษาคือน่ารักขโมยเลย
เดี๋ยวครับผมจะกินในเบื้อง
มันเป็นเครื่องชูกำลังเลยพี่ฮาน
เครื่อง ไอ้ยังกับน้ำดื่มพญานาคนะ เดี๋ยวผมจะ นี่ครับเราจะ ตำส้มตำใส่น้ำปลาร้ามาจากภูเก็ตนะครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณละ พี่ที่ส่งบักสตอ มีแหนมมีส้มหมูหลายอย่างอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับที่ส่ง ไปซิมของแซ่บจากภูเก็ตครับ
เอามาล้นไว้ได้ให้เพื่อน ตอนเขาบอกจะเป็นหลับ
ครับได้กิน ของดีจากภาคใต้ครับผม มีน้ำปลาร้าด้วยขอบคุณหลายๆครับส้มมีแหนมครับครับโอ้บ่าวหอยมาแล้วครับ กินบักสตอนี่ตอนใต้น้ำแรง
ตอนไต่ทุนเพียน
เป็นหยังล่ะครับซิมมือนะครับบ่าวหอย ผักเกษตรยักษ์ <laughs> บ่เคยกินอีหลีเลยครับบ่เคยกินจักเที่ยเลย
ผมก่อนแม่ อยากแยก ยังก็ โอ้ลืมดึงขามันดึงเห็นมันมองไงวะมันได้หยุดไหม ดีดไหม
เป็นเฒ่าเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ลืมครับ ไก่
มันสิยกเขาเกือบนะ
มันก็ผักเกษตรไงเฮานี่นะออกรสคือกัน
เออกันเดียวกันนะพี่
ครับ
แต่ก็ให้
ไก่
ตรงมาจากภาคใต้
ครับเนื้อปลาลงแล้ว
เดี๋ยวไปเยอะครับมันจะเค็มครับ
มันเค็มอยู่แล้วครับเกียร์ <laughs> คนแห้งหมดเลยครับเอาเนื้อปลามันเป็นปลาเนื้ออ่อน โอ้ได้การครับได้ซิมฝีมือคุณพี่ แฟนครับมาจาก อำเภอหยังครับ พี่อึ้งมาอำเภอภูเวียงครับผม ภูเวียง จากจังหวัดขอนแก่นนะครับผม มาหา สิเบ็ดตกปลาด้วยใบไม้ ได้ปลาไปแล้วก็มาเฮ็ดกินครับเดี๋ยวฝีมือพี่อึ่งเองครับ นัวๆแล้วมันบ่ครับ เดี๋ยวแต่นมข้นโอ้กับผัก มันไม่โรย ครับ ผมจะโซดส้มตำมาให้ ยังไงฮะรสชาติ เป็นว่าปลาแดกพร้อมนะละสิ บ้าเข้าทายเลยครับ
หวานเปรี้ยว ปลาแดกมันหวานเปรี้ยวเฮ้ยแบบ
หวานเปรี้ยวครับ
แบบอีกอย่างนึงเฮ้ย
นี่ครับ
อันตำไทย ส้มตาลมันจะอร่อย
เดี๋ยวผมจะไปตำส้มตำ
โอ้เพี้ยนอะไรง่ายกินง่ายกินเลยนะ
<laughs> เหรอ นี่ครับ แต่ว่าแซ่บอีหลีครับบ่าวหอยสดเอาเลยครับ น้ำปลาแร่โอ้น้ำปลาหลาก เอาน้ำปลาแดก เอาเบิ่ง ประสบการณ์ซิมน้ำปลาร้าครับผม
รสชาตินัวเพี้ยน
นัวจังไดเพื่อน
เอาลองซิมึงเฮาว่าตัว
เอาเถอะล่ะ ซิมน้ำปลาแดกครับผม
หวานเปรี้ยวแบบไงบ่
นี่ครับพี่
ตามือดำมันหน่อยครับงานตูปืนครับเท่ากับแล้วครับ
สั่งได้เด้อครับจากพี่ที่อยู่จากภูเก็ตครับผมน้ำปลาร้าเฮ็ดขวดน่ารักดีครับน้ำปลาแดก
มา ลองมือเฮ้ย เอาเดี๋ยวเรียน มันจะออกเปรี้ยวหวาน
ให้ขวดน่ารักในขวดจะรักเอาสิวะ
เดี๋ยวอย่ามารักนะ
นัวอีหลีครับผม
เกี่ยวบ่นี่
เอาเลยบ่เลย โอ้ หิวแห้งปาดปีกเลย
เอาเลยฮะ <laughs> เหียนกินรถฮะ
ก็คือว่ากินสัตว์ปีกบ่ได้กับปลาปีกออกตัว
บ่
คันกินหัวบ่ได้บอกเฮาได้ให้หัวเฮามีประจาน ฮ้อนแท้ เนาะไอ้ก็ว่าแต่ฮ้อนตัวครับ
นี่กี่เลย
เอาปีกเดียวเลยบอกเนี่ย เอาสองปีกเลย
กี่เลยฮะว่าท่าน
โอ้ยเดี๋ยวแทงมือเลย แม่เดี๋ยวยังที่อยากคนไหน
ครับนมยังก็ได้แต่เป็นรสจืดนะครับ
หัวบ่ปานผู้เฒ่าแล้วบ่
กันตัวเขาก็เบิ่งออก แต่เรื่องนี้ถึงที่หาตัวคน โอ้ แรงเลยไปจะนั่ง เรื่องเย็น มันเรียกอะไรมาแรงมันเมียนู่นเป็นอะไรไม่รู้ มันของสัตว์
สุกไปมันตอนใหญ่อะไร
อันสุกครับ
ไม่เป็นไรตาหวานก็ได้ครับ
ครับ เข้าท่าครับผม มันจะแซ่บบกๆเลย
โอ้หวานสุกอยู่
ตัวใหญ่หลาย
นี่นะทำกัน
นี่ครับ
มาเปล่า
นมหยังก็ได้
ผมนุ่มพี่พูดมาเดี๋ยวไปใส่
<laughs> แล้วผมจะตำส้มตำครับผม ครับผมจะโซ่ผมจะพ่วงสากแล้วครับ ชั่ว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 
เขียนบ่มีดบ่าย
บอ ครับตำบักฮุงครับผม อย่างเยอะเลยฮะตำกินกับสตอ ของฝากขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ผมจะรสจัดจักหน่อยครับ รสจัดจัด
ตู้เย็นด้วยใจเดียว
อ๋ออยู่นี่ไงเพี้ยน
อ๋อแค่นี้
ครับ
โอ้แค่เข้าไม่หลงเลยเนี่ย
โอ้มันฟุ้งเพื่อน
โอ้ยควงสากบ่คือเลยเพี้ยน
เดี๋ยว แต่ก็โอเค
ต้องกระแทกแรงๆเพี้ยน
เอาเร็วๆครับบอก
เออล่ะ หมุนหน้าหมุนหลังแม่สากจังรีคันแม่นเขาเปลี่ยนนั่นลูกค้านี่เขาบ่ซื้อเลยนี่เขาจากว่าเค็ม
ใช่
ครับไอ้ย่ำต่ำของคุ้งครับ เบิ่งแม่ค้ารถครับหน้าตางามมันได้ก็คือเก่าครับ คันสากเที่ยงเคดีคือเสาส่งนี่ผมมาซื้อเลย รู้จักว่าเข้มเลยแหละ ต้องโยกนะแม่แก
ยกเด้
เอากับหมุนหน้าหมุนหลังซับให้มัน
โอ้ ได้ครับได้ครับ
เออ มันต้องหมุนดอกเพี้ยนนะก็ ปาด ตัวว่าตัดหัวต้นมาใส่บ่อีกไว้ให้เพี้ยน
นี่ เดี๋ยวจะใส่ปลาแดก จากภูเก็ตครับผมนี่ครับ เหมือนวันขวด น้ำส้มน้ำยังครับ
ผู้เก่าบ่มีบ่เพี้ยน
ขวดน่ารักมาก
ผู้เก่าบ่มีว่ะมีแต่ภูเก็ตนั่นล่ะ
เดี๋ยว ภูเก็ตเพีย ผู้แปดผู้เก้าก็มีครับ ส้มบักนาว ไปใส่ส้มขามเปียกเอาอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็
โอ้มันติดต่ำเบิดปุ่นละ
ปาด มันถือบ่แล่นเขาแต่ห้องน้ำบ่พี่อันก็ใส่หลาย่แท้
นี ยอกก่อนนะครับ ยอกเอาน้ำก่อน
ว่า
นะครับ
อันให้ใส่เกียร์เทศสักวันนะอย่าเพิ่งหยอกมันใส่มันครบกัน
เมื่อ ว่า ครับ
เดี๋ยวเบิ่งข้างนอกกัน
เดี๋ยวยอกเขือเทศก่อนใช่ละ
นี่อะไร
เนาะ ตู้มันเข้าตู้เย็นเลยวะ
อยู่ในตู้เย็น
โอ้ดีดี
ไข่กระเจียวไข่เสร็จแล้วนะ
ครับครับ
มาตัวอย่าง แอะมา
เออ
เอากล้องมาอย่าขึ้นนั่งกัน เป็นกล้อง
ยายยังล่ะ
กล้องตัวอย่าดี
ก็
เลื่อนหมอบกล้อง ผู้กินเขาเลย ผู้ไปกิน
นี่ครับผม นะครับปรุงเลยฮะ อันนี้ปีกิน
อีบ้าเนาะ
ส้มตำ
เว้าผู้เดียวนั่งเว้าผู้เดียว
นะ ครับบอกคนเดียวแล้วครับ
ไล่ครับตกมาปีนี้
ครับ
ปีหน้ายังไหนแล้วปีหน้า
กับแฟนครับล่ะกำลังสิอธิบายครับ
เนี่ยนั่งเบิ้งเบิ้งเอาเบิ้ง
นี่ครับ แนะนำปลาร้าจากภูเก็ต
โบ้
ต้องเขย่ากันต้องเช็คก่อนครับผม
เฮ็ดไปบ่
มันจะไก่ที่เขาบ่
อยากหูตอนซิมนะ
พ่อบอกพ่อบ่าวว่านเฮ็ดต่อเรื่องอยู่ทางคน
ครับ เพราะว่า
ยังมันน้ำโอวัลตินบอกก็ใส่หลายเถอะ
ปลาร้า
เนาะ
เฮ้ย
เนี่ยล่ะเครื่องสู้กำลัง
น้ำนัวเนาะโอเคละ
ตายไปกินยา ข้างหน้า
เนาะ อันนี้ยังให้ที่บ่
มันจะทอดไข่ก็ได้เพี้ยน
โอ้มีทอดไข่เลย ปะ คือกินกันเลย ที่มึงกันนะ
ซิมก่อนเพื่อน
ที่มึงกันกันรสจัดเราเส้นตำหุ้งลงมันดี
พอดีบ่
จ้ะ
โอ้นะครับ วันน้ำต้มครับ
มาลาให้เยี่ยนใส่เส้นตำหุ้ง
รายการ
ขาดยังเพี้ยน
เปรี้ยวดีขนาด
เปรี้ยวไหนให้เบิดหน่วยอะรวด
เปรี้ยวหวานครับผม ที่แม่เพื่อน
คันเปรี้ยวใส่เกียร์เพี้ย
ครับ
บ่เปรี้ยวไหน
โอ้บ่เบิดดอกครับ ยำหุ้งโอ้เส้นหุ้งเยอะเอาสัก ไว้สัก10 บาทก็พอครับเหลือหลายแล้วนี่เต็มครกเลยครับ
เอาใส่
ได้การอยู่เพื่อน
อันนี้อีกเฮ้ย
ได้ป่ะเพื่อน
เดี๋ยวเติม เปรี้ยวหวานเลยว่าที่นี่มันยีตัดนี่เลย
ครับปลาแดก
เอาอีกครับ อ๋อพอแล้ว
ได้การนี่ดีครับปลาแดกนัวนัว
เพี้ยนไทยหยอกกันนะเพี้ยนเรียนลีลานะเฮ้ย
เหมือนได้ไหมล่ะ เดี๋ยวมันเต็มโคกอยู่นี่ครับ เต็มโคกเลย
อายะเลยบ่ อย่าให้มันเปียดนะเดี๋ยวเอามือกำไว้ โอ้สีสันนะเพี้ยน
ได้การเลย
เอามาทางไหนนี่
เฮ้ยกินครับ
อยากไฟตัวสีสันคันไม่มีไฟไม่เจ็บได้เพี้ยน
บอกสีสันแฟนสีเสียงเอาตักเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ ใส่อะไรดีเอา
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ใส่ ประสาทเขาใส่กัน หาประสาทใส่ประสาทใส่
โอ้นี่เด็กเพี้ยน
ถาดมา
เยอะแยะเลย
เอาใส่ถาดมาให้
เอาใส่เอาข้างคุณดิ
แมนครับนี่ก็ตะแคร่นี่ครับใกล้ๆก็ได้มันจัง
ข้างคุณ
บ่ต้องย่อไก่นี่ตะแคร่ขางเลยไหมครับ
ใส่ถาดนี่เลย
จ้า
มันแม่นกะละมังหรอกเพิ่นสาขาบ่ได้มันของมันน้อย
ซิมแบบเพียน
โอ้ตักมาโพดเพียนเบิ่งกับพริกเนี่ยเป็นไง ครับฝีมือบ่แต่มันนี่เป็นไงเนาะ
อย่างแซ่บ
ครับ อาหารอร่อยต้องเอามือหยิบครับชิมเบิ่ง
ครับ เป็นไงฮะ เป็นว่าผ่านอยู่ได้หรอ หรือจางอยู่
แล้วแต่รสชาติคน
เดี๋ยวเอาเลยเนาะเดี๋ยวตักแล้ว เอาตักถาดเลยครับ
ครับ เฮ้
เทเลยเทเลย มาด้วยครับผมตำ เพื่อแฟนคลับด้วยนะครับ
ต้มยำเพิ่นนะ
เฮ้ย ยอด
เพิ่นกินได้ไงล่ะพี่อัน
ได้
มันจะออกเปรี้ยวหวานให้มันสิแบบ ห้องแบบมันกินมันแต่หน่อยนะให้รสชาติมันดีแบบบ่เข้าลิ้นครับ
แมน นี่ครับ เสร็จแล้วฮะ
บ่ต้องห้ามหรอกเฮ้ยตักสดเลย
บ่ นี่ครับน้ำนัวนัวครับผมน้ำเข้มข้นเลย
บ่เฮ้ย
น้ำจากปลาแดกกระปุกนี่นะครับ
บ่
ในการ นี่ของเบามาด้วยครับด้านที่น้ำดำน้ำ <laughs> คนละอย่างกันครับ
ดีแล้วมันว่าซึมเพี้ยนมันรู้สึกว่าซึมออกนะ
แล้ว
เอาหยังให้พี่อันเอาช้อนมา
นี่ครับปลา ที่ต้มอยู่นี่ครับต้มบักตัวใหญ่เลยครับที่พี่อึ่งเพิ่นหาได้ครับผมกำลังเฮ็ดเมนูต้มยำ ปลาตะเพียนครับผม
ผ่ากัน
นี่ครับ ครับต้มยำปลาตะเพียนครับผมนี่สูตรของพี่อึ่งครับผม
ครับ
สุดยอดมากเลยเบิ่งสีน้ำก็ได้ครับเข้มข้น
เอามาแต่ไสนี่เพี้ยนเนี่ย
นี่แหละ
พ่อบ้านเฮาอันต้นซ้ำผีมันจังอันหน่วยซ้ำนี่นึงอันมันมาแต่ไสฮะ
นี่ของดีจากภาคใต้ครับผม
บ่ ปาด ที่บ่ได้ อันเอาลำบิกินี่เฮาไป รับมาบ่พี่อัน
เริ่มเดินทางแล้วเพื่อนแพงป่านนี้ โลละ500วันนี้ติโอ้ อยู่หันพันกว่าบาทได้ครับอยู่หัน
นะ
นั่น
ปาด
1,336 บาทเท่าไหร่เนี่ยครับโอ้นี่ครับ
ครับน้ำเข้มข้นเป็นตาอร่อยอยู่ครับ
สูตร มาเด้อครับผมกินข้าวเที่ยงครับผม เที่ยงกันหาปลามากินกันแล้วก็มากินข้าว
เอาติ๊บเข้ามาครับ
สูตรของพี่อึ้งครับผม โอ้ ได้กินของดีจากภาคใต้พร้อมครับสตอด้วย
ช้อนช้อนช้อน
เพื่อนสงกรานต์ซ่อน
บวงบวง
ไปดำ ได้เพื่อน ซิมเห็นเบิ่งกับต
บอกกันว่าทายว่าทาย
ำมัน
จะได้ฮู้
เอาครับ ครับผมมาเด้อครับ กินข้าวเที่ยงด้วยกัน ยำหมกม่วงกับนี่ครับ
ครับ
นี่ก็น้ำพริกจากภูเก็ตครับผมของฝาก ซีเบิ่งโลเพื่อน
ปาด ติ้มเหรอเฮ้ย
อร่อยมากเลยครับ
กินกับข้าว กินข้าวเจ้ากับข้าวเจ้ามาเพื่อน
ครับ เดี๋ยวซิมกันเลย
เข้ากันกับข้าวเจ้ามา
เขาเอิ้นจั่งใดเอาไก่ร้อยจังฮู้
แล้ว
จักฮู้อยู่ไสล่ะพี่
ร้อยจังหู้
ครับผม
นี่ครับ ไม่เคยกินสักทีกินดูก่อนนะทีนี้สตอกับส้มตำ
อยู่หมอลำได้เหรอพี่ โอ้มันเด็ดนะ ถ้าหยังคือเป็นน้ำมันแบบเข้มข้นดีครับ
นมไหม
ต้มยำครับ
ไม่เปรี้ยวเลย ตอนแรกมันเปรี้ยวอยู่แต่ตอนนี้มันไม่เปรี้ยวแล้ว
โอ้ครับผม
เดี๋ยวมันหายร้อนเลยครับ
ลืมครับลืม
ครับ
แล้วเขาจะ
เดี๋ยวเพิ่นไปเอามาอยู่ครับ
เป็นยังไงเขาไม่
ของแท้ครับ ของแท้ครับ
เขา
<laughs> เขาเหนียวทองแท้
ครับผมบ่ว่าแต่เหนียวตัวเขา
มันอยากตกเหลือง
ยายผีเฮ็ดจั่งใดบุมันคือเป็นซี้บุเฮ้ย มันเป็นเที่ยๆไหม
โอ้เย็นนะ
ครับ
โอ้เย็นอุ่นอะไรเนี่ย
ครับ
ครับสตอ
รถเบิ่งกันนะพี่อัน บ้านเฮาบ่มีเด้เฮ้
แม่น ได้กินข้ามขึ้นเครื่องมาพุ่นเด้อเพื่อนโอ้แม่น
บ่
รถโดยสารมาอยู่ดอก
มา
จากไปรษณีย์ครับมาส่ง ครับผม กับสตอเพิ่งเคยกินครั้งแรกครับผม
เป็นไงเฮ้ยรสชาติ เข้ากันบ่เฮ้ย
เหมือนผักเกษตรเลยครับผม
เออผักเกษตรบ้านเฮาหั่นล่ะแต่ว่าเขาเจ้าหน่วยใหญ่
เกษตรใหญ่ ครับผมโอ้ยเข้าท่าครับแซ่บ
บ่แม่นเลียพี่อัน
ๆยอด เข้าท่าเข้าท่าครับผม มันก็ออกรสชาติเดียวกันครับ
ครับ
ผักเกษตร
เพราะว่าอันนี้มันพื้นที่มันเยอะพี่อันมันดิ
ที่ผักกระถินนะครับ
ผักเกษตรตัวนี้ทางใดพี่อันตัวได้กินฟงออกว่าซั่น
ครับฝักละ100
เนาะ
อีหลีไหม
แม่นบ่ เนี่ย โดย
โลละ500เด้อเนี่ย
เอาแบบมันอยู่บ้านเฮาดีกว่าว่าซั่น
นะครับ
อันนี้ไม่ให้เพี้ยนอร่อยไหม
นะครับ ซีมเลย
แต่ละผู้ไปเอาทิพเขา บ่มาดนะ
โอ้ซีมต้ม น้ำ เข้มข้นเลยครับ
เลี้ยวลมเลี้ยวลม
เป็นไง นัวบ่ บ่
หาเลยครับ นัวเข้มข้นดีมากเลย
เอาแบบอันนั้นได้บ่เฮ้ย
ต้องเบิ้ลสองครับผมจังสิ
มันทันถึงรสชาติบ่เฮ้ย
ถึงฮักแล้ว <laughs> แซ่บครับเลยด้วยเบิ้ลอีก สุดยอดดีครับ ร้อนๆ ต้องขอบคุณพี่อึ่งฮักแล้วครับเฮ็ดกับข้าวแซ่บจนฝีมือดีครับแซ่บๆ
ครับ แต่เพิ่น หาที่เบ็ดล่ะเขาเจ้าว่าผมซื้อมาเด้นี่เดี๋ยวผมว่าเพิ่นยังว่าซื้อมาเด้นี่
<laughs> บ่เชื่อว่าปลาซิดเบ็ดใบไม้อะครับผม
บ่เที่ยวว่าที่เบ็ดได้นะ เนี่ย
ต้องมีหลักฐานให้ดูใช่ไหม
เดี๋ยวหลักฐานอยู่ในคลิปก็ได้
เดี๋ยวให้ลง มาเบิ่งเอาบ่เที่ยผม
ยังถ่ายติดตามครับผมว่า รีครับซิดป่าจากใบไม้
ครับ แต่อันผู้อยู่เพียเพิ่นยังบ่ว่ามันเป็นเด้ครับ
โอ้ครับผม
ครับผมบ่มาครับ
มีอีกบาวมัดยางมาส่งครับผม
ติ๊บเขาเด้อครับ
นี่ครับ
ติ๊บเขาไม้แน่จ้า
อันนี้ จากภูเก็ตครับนี่ยังใส่หม่ำ
แม่ที่เขาเลยแม่
ยัง
ไม่เลย
เอาล่ะวะ
กับสมหมูครับผม
เนี่ยใช่บ่
อ๋อ
ข้างผีครับยังถึงผมยาวอยู่ครับ
ครับผม โอ้กินกับ
อย่างเงี้ยอ่ะ
ผมยื้ออยู่
ส้มตำ
มือถึงอยู่
โอ้ย
ยังไงครับ
อันนั้นไม่ให้อัน
แกงปีใส่ไก่ครับผม
แหน่ เดือนบ่มีบ่เฮ้
แกงหยวกแกงปีครับผม
เดี๋ยว
ฮะ
นี่ทอดไข่จากมาเลโอ้โมแมนจากบ้ามาดเลยครับ
เรียหน้าโบหลายบาทเลย
จากไข่อยู่ในครัวบาวัดเหรอครับ <laughs> เอา
ว่าติ๊บเขาอีกที่มึงไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยว ครับ
ก็บ่ไปเอาญี่ปุ่นแม่
อืม
โอ้ย
ลงแล้วครับ
ยังที่เขาเพิ่น
ครับ
เอาละท่านนี่ก็ยิ้มแล้วครับ
รายการแล้วครับ
แม่นหรอกพี่
กิน
เขา
นี่ครับ
เยอะแยะ
ซิม ยังก่อนนี่เอื้อนใส่อัวบ่หรือหม่ำใส่กรอกบ่เพื่อนใส่กรอกครับผมจาก ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ส่งของฝากมาให้ซิมของแซ่บจากภูเก็ต นี่ครับของแท้กับหมักสตอ
เป็นนี่ต้องบีครึ่งบ่
อืม
โอ้โห
เป็นปางคนเมาเขาเนาะ
นี่การเลย โอ้แซ่บๆครับผมไส้กรอก
มันแปลกเฮ้ย รสชาติแบบเฮาบ่เคยกินนะ มันเป็น แบบอีกอย่างหนึ่งเด้
ขอบคุณหลายๆครับผม
ไข่นะครับอยู่ข้างล่างไข่นะครับ
ส่งของแซ่บ
ครับ
ของแซ่บ
ใครยังไงไอ้ป่าบ่
จากภูเก็ตมาให้ซิมครับผม
เบิ่งน้ำเพิ่นเฮ็ดโอ้เข้มข้นคักอีหลีครับ แต่ถามสูตรเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งวะ บ้านเฮาแกงใส่หม้อก็แล้วเนาะ
อืม
ตื่นขึ้นมายังกินรส
อืม
ถึงหาได้ถึงฝีมือ
แม่นครับ
ยอดอีหลีห้วย อร่อยนะเฮ้ย
ครับแซ่บอีหลีครับสตอบ่เคยกินจักเที่ยซิมเที่ยแรกก็แซ่บเลยฟัน ได้การได้การ
ได้กินเฮ็ดหลายลูกแล้วเอาไว้ให้กินน้ำแหน่จักลูกแหน่
บ่ ในละ10 บาทด้วยครับเนี่ย <laughs> เมล็ดละ10 บาท
ครับพี่เพิ่นมา
คำละ20เลยครับเนี่ย <laughs> ซื้อสองเมล็ด
โตฝีมือเบิ่งครับจักสูตรแล้วครับที่นี่
แต่ว่าก็พันกว่าบ่พันเท่าไหร่ก็จะขายนี่ก่อน เป็นกิโลบ่
อืม
โลละ500ว่าซั่นเพิ่นว่า
จะได้โลละ10 ขีด
อืม
ประมาณนั้นล่ะก็ตัด ก็ตัดคือบ่ขึ้นดำมันทิปต่อคือยังขายมันซะก็ตัด
โอ้แซ่บทุกอย่างครับผม เอามา
เพิ่นเฮ็ดอาหารแบบ
ไปเอาผักติ๋วมาอยู่ไหนล่ะ
อยู่หั่นละ
ว่ากินกับก้อยปลาบ่
ไปกินก้อยเลย
ก็แปลกไปอย่างนึงเด้แต่ละคนรสชาติมันบ่คือกันนะครับ
อืม
แบบว่าเฮ็ดแบบ อันนี้น้ำข้น แบบ
นี่นะกินไม้
มันสิผิดกันนะครับ
โอ้ ผลมามีบ่มีผู้กินเว้ย
อืม แล้วเขายังเยอะเลยครับ
ครับ
เพิ่มติ๊บเขาพูละติ๊บเลยพูละสองติ๊บเลยบ้านจาน
เอาเมียเลยแบบ
แบบเนี้ยเลย มากินโจ๊บเจียครับผม
บ่แม่นเอาเมีย
บ่นี่ละ
เอาเมียแม่
อย่างแย่งมาดิ
อืมมันเลี่ยมตาบ่
เนาะ
โอ้ติดใจเลยครับหมักแต่ตัวแซ่บอีหลีตัวนี้
โอ้สองตอนติดกัน
เข้ากันกับตำบักหุ่งดีครับ ได้การได้การ
ครับที่มือกันนะรสชาติเนี่ยฝีมือของเบาแต่ครับ มันสิอูมามิป่ะครับ
อูมามิ เออ หัง
เขาบอกเลยว่าแซ่บได้มันพ่อปลาแดกเอาปลาแดกมาใส่ผิวไว้
ปลาแดกด้วยกันนะครับแซ่บเพื่อน
ครับปลาแดกเพิ่นออกมามันแบบว่ามันปรุงใส่กันนะ
เพชร
บ่
ต้องส่องรหัสก่อนนะครับ
ยาวๆ วันอีกแล้วนี่
อ้าว สามสี่ให้เพีย
เด็ด
ครับผม
ขายปุ๋ยบ่
ขายปุ๋ย ขายปุ๋ยเด็ดๆ ครับผม
โทรศัพท์มาพอดี
ขอบคุณหลายครับผมที่ติดตามช่องคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับผม และทีมงานบ่าวไทบ้านกับพี่อึ่งครับผม ที่มาเยี่ยมยามจากภูเวียงขอนแก่นครับผม เฮ็ดกับข้าวต้มปลาแซ่บดีครับผม กับของฝากจากภูเก็ตครับผม จากบรรยากาศครับ ของแซ่บ แซ่บอีหลีครับ เบิดหลาย เดี๋ยว โอ้ นี่ครับ
จักแซ่บบ่แซ่บครับ ทั้งไห้ทั้งกินครับ เอาอีกแล้วครับ
ของฝากไส้กรอกส้มหมู
ครับ
กับบักสะตอ ขอบคุณหลายครับ พี่ยุ้ยครับผม
เบิ่งแม่ให้เพี้ยน จักแซ่บบ่แซ่บลึกซึ้ง
คือหัวเอาเลยวะ
แต่ไม่ถึงแฟนครับ
จ้า ฝนที่ตกหน่อย กบฮ้องเนาะ ฝนขี้เลื่อน
วางได้เพี้ยนกบมันน่ะ
กบหูตด
กบ อบ
บ่ นึกว่าเอา
กบหยัง
ครับ ของแซ่บแซ่บครับผม ขอบคุณหลายครับ มาเด้อครับผม กับข้าวอย่างแซ่บอย่างหลายเลย
โอ้ พริกเนี่ย พริกนะครับ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม สวัสดีครับ
แต่ตอนเอาพริก